อุปกรณ์ครับ ไม่ได้เดือดร้อนใคร เพราะอุปกรณ์มันกลไกอุปกรณ์จะพา แต่ไม่ได้จงใจแต่อุปกรณ์ของผมนั้นมันต้องลงไฟ ไม่ได้ขับรถไปชนใครข้ามห้องก็ทรงเอแต่ผมละทรงไทย
เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมที่น่าเคารพและน่ารักและน่าจูและน่าจีและน่าจู จูอะไรวะกัน
อ่ะจุ๊บปากอ่ะ
ไอ้นี่มันออกแล้วนะ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
โอเคกินน่องไก่ก่อนแล้วกัน โอ้เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมึงไปอยู่ละเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องไปหลังพี่เบ๊กทำไมอ่ะ
ดีดี <laughs>
เฮ้ยไอ้การกูไม่เล่น การเฮ้ย มึงเป็นหรอ
เลยเลยพี่
มึงอย่ามาอยู่หลังกูนะการไม่เอากัน
ชอบมีคนบอกว่าผมใจเกเรเยอะกันผมก็ขอใจเกเรหน่อยละ
เฮ้ยการไม่เอา
1 hour later.
เอาล่ะขอกราบสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยละกันนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมคิงนั่นแล้วก็น้องกันนั่นเองนะครับผมนะชื่อกันบอกใช่ไหมช่องอ่ะไปตามกันได้นะคุณผู้ชมโอเคนะผมซึ่งในวันนี้คลิปนี้เนี่ยพอผมนะครับผมทำการมาบอกนะครับผม4วิธีได้ผลฟรีนะครับผมทำไงกันบ้างเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมันมีข้อดีข้อเสียไม่ใช่ดิพูดผิดเมื่อกี้พูดผิดนะครับคือมันมีสิ่งที่ดีกับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผมนะคือคลิปเนี้ยผู้เล่นใหม่อาจจะ
ได้
เอาไงดีกว่าทั้ง ผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะ ดูคลิปนี้เลยนะครับผมเอาง่ายคือเข้ามาผู้คนกดไลค์เลยนะแล้วก็ดูคลิปยาวไปเลยคลิปนี้นะครับผมขอกี่ไลค์ดีกัน
อ่า อ่าเท่า2,000เลยละกัน
2,000 เลยเหรอเกินไปถ้าเกิดว่าถึงนี้โคตรดีใจนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้โหไอดิวก็มาเหรอโอเคผมนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมเนี่ยนะครับผมทำการอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเวลาถ้าเราไลฟ์สดแล้วแจกผลก็คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูกันได้เลยเอาล่ะคุณผู้ชมครับใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมวิธีแรกเลยเนี่ยนะครับอาจจะเป็นพวกขอของหน่อยนะครับผมแต่ว่า
ใช่
มันแล้วแต่คนเนาะแต่ว่าพี่ไม่ได้สอนให้ทุกคนไปสแปมแบบเฮ้ยนายขอผลนายขอผลนายขอผลไม่ใช่นะ ก็คือว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะจำลองเนาะให้กันเป็นคนสุ่มแล้วกันมีเจมไหมมีตังไหม ใจเย็นๆดิเฮ้ยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราทำการจำลองเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเข้ามาแรกๆเนี่ยนะครับเข้ามาเซิร์ฟธรรมดานะปกติเลยนะครับแล้วก็พิมพ์เลยนะครับผมว่า ใครก็ได้ครับผมเป็นผู้เนาะผู้เล่นใหม่นะครับ ใหม่ครับ อยากได้ผล ครับผมสุ่ม ให้หน่อย นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเราก็รอคนมาสุ่มให้เรานะ นี่เช่นไอ้กันเนาะเป็นคนใจดี
ได้หมดเลยได้หมดเลยดี
ขอผลนะพี่ขอผลนะครับพี่
ดี
ขอผลนะพี่นี่ครับผมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ผลไฟมาแบบฟรีๆนะ ขอบคุณมากกินเลยดีกว่า รสชาติโคตรห่ำเลยว่ะโคตรกระจอกนะครับเราก็ได้ผลสายโลเกียมา
รสชาติโคตรกระลงท้องอ่ะ
ชิวๆนะครับตอนนี้ผมก็แนะนำเนาะผลที่ฟาร์มนะครับที่ดีก็คือเงาแล้วก็พวกสายนี่แหละนะครับผมนะไม่ก็เป็นด้านของอะไรนะการมีอะไรบ้างวะ มีผลเงา
มีพารามิเซียโซออนแล้วก็โลเกีย
สั่นก็ได้นะ
สามสายแต่ผมแนะนำแต่สิ่งที่ผมแนะนำเลย
คือผมแนะนำ โลเกีย โลเกียใช่ปะ
คือโลเกียกับใช่โลเกียแต่พารามิเซียไม่ค่อยแนะนำอ่ะแต่ถ้าสายโซออนนี่ก็จะเป็นฟีนิกซ์อ่ะดีสุดแล้ว
ใช่ ตามนี้นะครับผมคุณผู้ชมก็คือว่า
ดีมาก
เกมของคีพีเนี่ยมันมีแปลกๆคือมีสัตว์อยู่ในเกมด้วยครับผมซึ่งดีมากๆนะเป็นผลที่มีสัตว์เนาะคือพวกไดโนเสาร์เนี่ยครับ map อื่นไม่รู้ว่าเคยทำหรือเปล่านะผมแต่ว่าผมเห็นที่คิงพีทำนะคือมีผลไดโนเสาร์นี่นะครับผมต่างๆนานๆเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับ ข้อแรกนะครับผมวิธีได้ผลฟรีๆนะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมอันนี้เนี่ยก็คือว่ามันจะยากหน่อยนะกันเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าการหาผลด้วยการแบบเดินหาไว้คุณผู้ชมนะ
ๆใช่
ผมบอกก่อนว่าเกาะแรกผมไม่ทราบนะมันอยู่ตรงไหนแต่ก็คุณผู้ชมไปหากันได้นะเดี๋ยวอีกไม่นานผมจะทำการซื้อนะครับผมก็คือนี่เลย game pass หาผลนะ 2,500 R นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำการซื้อนะครับแล้วก็รีวิวให้คนผู้ชมดูนะถ้าเกิดว่าใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะด้วยละกันนะครับโอเคหาผลแบบไหนนะครับผลเนี่ยทำการ drop ตามจุดพวกนี้เลยนะครับผมใต้ต้นมะกอกนะครับผมคุณผู้ชมไม่รู้อะต้นมะกอกหรือต้นอะไรไม่รู้นะ คุณผู้ชมครับโอเคผมขอแบบว่าเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะกันเนาะสักหนึ่งผลนะครับ
ใช่
ผมพูดกันบ่อยมากนะคุณผู้ชมเพราะว่าหนึ่งเลยเพราะว่าไอ้กันกวดคลิกไอ้กันอยู่แล้วกันมันก็เดินตามผมแล้วไอ้กันมันก็เดินมาโอเคงงนะครับอ่ะก็คือผลปีศาจทำการ
เฮ้ย
drop ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็สามารถหาได้ผมไม่รู้นะเพราะว่าตั้งแต่เราเล่นคีพีทมานะผมพูดตรงๆได้เลยนะ ผมแทบไม่ได้ตามหาผลแบบจุดเกิดแบบนี้เลยนะใช่ไหมกัน คือจริงๆอ่ะตั้งแต่อัปเดตมาหรือว่า
ใช่
ตั้งนานแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าไปฆ่าเขาไอ้กันเฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่ามึงนะ นี่โรคจิต
เขามาตีผมก่อนอ่ะ
โหเกินไป
<laughs>
พี่ไม่อยากให้เองตีใครเลยนะเว้ยมันน่ารำคาญเฮ้ยมันน่ารังเกียจจริงนะกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัน
ให้อภัยไม่ได้
เอาจริงดิ พี่ฆ่าเองนะเว้ย
เขาตีผมก่อนน่ะเขาตีผมก่อนผมก็เลยสะกิดเขาสักนิดนึงแล้วเขาก็เลือดแดงเลย
โอ้โห โอเค งั้นก็เองก็ให้อภัยเขาซะโอเคนะผมก็คือแบบที่แบบตามจุดเกิดเนี่ยผมไม่เคยที่จะตามหาตั้งแต่นานแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าแมปนี้เนี่ยหาผลค่อนข้างจะง่ายดายมากๆนะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเช่นผลหิมะนี่ก็คือแบบว่าฟาร์มดีมากนะผมแนะนำนะครับผมใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่ก็ใช้ได้นั่นเองนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับผมปาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อไปที่เราจะทำการได้ผลแบบฟรีๆกันดีกว่า
<laughs>
เอาละกัน อันที่3เลยนะครับผมหรือว่าวิธีที่3เนี่ยนะครับไอ้กันพอแล้วอย่าไปฆ่าเขา โอ้โหเดี๋ยวต่อยหำเลย
เขาจะฆ่าผม
ก็ปล่อยเขาไปด
อีกนิดเดียีวอ่ะ
โอเคผมวิธีที่3เนี่ยนะครับผมก็คือการซื้อใช่ไหมการตามพี่มาหน่อยตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา
ใช
ไม่ต้องไป่ตีเขาแล้วมาตามมาตามมา
อ๋อ
คือวิธีการซื้อนะครับเราเนี่ยจะทำการมาอยู่ตรงนี้เลยเนาะตรงนี้เนาะ นี่แหละที่บ้านสีฟ้านะครับผมจะสอนวิธีนี้ก็คือพวกเล่นใหม่เนาะคนเล่นเก่าน่าจะชำนาญแล้วแหละเฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนมีคนเสกอะไรอ่ะ โอ้ช็อต โอเคผมคุณผู้ชมเมื่อกี้กูพูดเลยวะ
โห แชงคูด
เอาล่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยนะครับผมแชงคุดเกิดใช่ไหม เดี๋ยวเราไปตีไหม เดี๋ยวเราไปตีดีกว่านะครับผมโอเคแป๊บๆเดี๋ยวค่อยใจเย็นเราบอกวิธีที่3ก่อนละกันนะครับผมก็คือเนี่ยคุณผู้ชมครับผมคุณผู้ชมก็สามารถ ซื้อผลได้แบบฟรีๆนะอันนี้คือผมซื้อไปละผมถาวรเลยไง ถ้าเกิดว่ามันขึ้นซื้อแบบนี้ก็คือซื้อได้นะเนี่ยเหมือนกับเช่นผลสปินใช่ไหมผมซื้อไปเลยนะผมใช้ตังค์ในเกมนะครับนี่แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ทำการบินแบบชิลๆได้เลยนะคุณผู้ชมโอเคนี่ก็คือวิธีที่3นั่นเองนะครับผมตอนนี้คือแชงคุดเกิดใช่ไหมเดี๋ยวเราทำการไปตีแชงคุดกันปะโอเคนี่ก็คือวิธีที่3เองนะครับผมขออนุญาตใช้ผลเปลี่ยนผลก่อนเนาะคุณผู้ชมเป็นผลอะไรดีผลใหม่นะผลแก๊สแล้วกันโอเคป้าตัดไปตอนที่เราไปสู้แชงดีกว่านะครับ
ใช่
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมนี่เราก็มาถึงแล้วนะครับก็คือจะอยู่หลังเกาะนี่เนาะนะครับผมนี่ก็คือเป็นที่แชงเกิดเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้พี่ปิ๊กน่าจะปรับแล้วแหละให้มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะตอนเมื่อก่อนนี่มันอยู่ไกลมากนะครับตอนนี้แชงเกิดใช่ปะครับคือทุกคนจะได้เสียงวูดแบบนั้นแหละเหมือนกับมันแจ้งเตือนว่ามีคนเสกบอสเกิดอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ลองดูได้นะเฮ้ยแชงเกิดจริงด้วยนะครับนี่ เจอแล้วนะครับโอเคผมจะลองสู้กับแชงดูนะ ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะผมไม่ทราบเหมือนกัน โอเคน่าจะไหวแหละนะครับผมเอาดิ โซโล่แชงโชว์เลยไหม ถ้าผมโชว์โซโล่แชง
โชโร่เดอะเจเบอร์
คือแบบโหดมากคือกูพูดไม่ชัดเลยโซโล่แชงนั่นแหละโหยหาเอ้ยพูดไม่ค่อยจะชัดเลยเป็นคนไทยจริงปั้นเนี่ยนะครับผมโอเคนะครับผมนี่
โอ้ยปาร์ตี้ปาร์ตี้โอ้
คือมึงไม่ปาร์ตี้กูไงกันอ่ะเอาละปาร์ตี้ไปแล้ว
ย
เห็นออกยัง
ปาร์ตี้มาหน่อย
โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคคือแชงเราเนี่ยผมแทบไม่ได้ตีเลยผมไม่มีดาบแชงด้วยขอโอกาสเถอะผมซื้อคูณ2ดอกมาละ เราจะทำการมาล่าดาบวันนี้จริงๆคลิปนี้บอกอะไรนะ บอกการเอาผลฟรีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมนอกเรื่องหน่อยละกันนะเพราะว่าแชงเกิดเลยมาตีให้คุณผู้ชมดูแล้วกันจะได้ย้อนวันวานนะว่าเฮ้ยแชงยังอยู่นะเว้ยไม่มาตีแชงเลยใช่ไหมแชงอาจจะเหงานะคุณผู้ชมคลิปนี้ผมจะมาให้ทุกคนเนี่ยมาสู้กับแชงเพราะว่าแชงอาจจะเหงาไง
เอ็ง
แชงอาจจะเหงาก็ได้นะโอเคแป๊บหนึ่ง ชึบ โอ้ผลพิษมาด้วย
ไอ้กล้วยเอ้ยไอ้ปูมาแล้ว
โอเค นี่ผลพิษมาช่วยด้วยโอ้โห
แหลก แหลก
แหลกเลยเหรอกันคอมพังปะเนี่ย เล่น GTA V ไม่แหลกเล่นเกมนี้แหลกกูอย่างชอบ
คอม อ่าคอมตอนนี้คอมผมมันจะแบบว่ามันจะตื้อดื้อดึง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จอฟ้ากันเหรอ เบง
หน่อย
โอเคลุย เอาล่ะคุณผู้ชมครับมันใกล้ตายแล้วนะแชงคูดนะครับเรียบร้อยแตกโอ้โหไม่ได้ดาบกัน
ได้เซเบอร์ได้เซเบอร์โอ้โห
กูไม่ได้โอ้โห กูสั่งซื้อคูสอง
นี่
โอ้โหการได้เซเบอร์เฉยกูไม่ได้
นี่
อย่างชอบโอ้โห คุณผู้ชม คอมเมนต์เลยว่า ไม่ได้ฮะนะครับผม ดาบกูไม่ได้สักครั้งเลยโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดู วิธีการได้ผลฟรีอันสุดท้ายกันดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนรุย เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมมาคุณผู้ชมเนี่ยมันจะมีคนแจกอยู่ด้วยนะ มาวิธีที่4นะครับผมก็คือว่าเดี๋ยวจะให้น้องกันเนี่ยซื้อผลสปินให้ผมไว้คุณผู้ชมก็คือเอาง่ายนะผมให้เพื่อนเปย์นะครับวิธีที่4นะคือวิธีที่ค่อนข้างจะสุดๆเลยแหละและใครที่มีวิธีอย่างอื่นก็คอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์เลยพี่ๆครับพลาดอันไหนไปบอกผมด้วยแล้วกันเนาะโอเคให้ผมมาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้กันซื้อพี่กันอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
ตอนนี้ผมกำลังหาผลสปินอยู่
มึงก็ตรงนี้เร็วๆมาตรงนี้ก่อนนะเร็วๆๆเราทำการสุ่มด้วยอ่ะสุ่มผลโชว์หน่อย เผื่อได้ legendary โอเคคือแบบเองเข้าไปตรงนั้นเว้ย ร้านค้าเองก็ give ให้พี่เลย75 Robux เห็นยังเจอยัง ผล spin อ่ะ
<laughs> มีแต่บอมบอมอ่ะพี่
อันสุดท้ายมึงเลื่อนมาสุดท้ายมึงกดสติกูละไอ้กัน
ผมเจอแต่บอมบอมอ่ะ
ไม่เอาบอมบอมพี่มีแล้วเลื่อนสุดท้ายเลยมันจะอยู่เขียนว่า
อ๋อ
spin อ่ะที่มันจะอยู
เอาสุดท้ายใช่ไหม่
ใกล้ snow อ่ะอยู่ใกล้ snow อ่ะเห็น snow ไหม โอเค
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โอเคซื้อพี่เลยครับเร็วๆไปให้หน่อยไปให้หน่อยไปให้หน่อยโอ้เรียบร้อยเย็ดเค
เบลอ เออ
ไอ้กันเปให้ผมไหมคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรวะเนี่ยมึงใจดีจากไหนวะการให้ขอบคุณน้องกันมากเลยนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อย นี่นะครับผมเราได้ผลสปินละ นะครับเราก็ทำการบินแบบเล่นล่อนได้เลย ว้าวว้าว ว้าว
เออบินได้แบบแอดมิน
ใช่ว่ะบินได้แบบแอดมิน โอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะการสอบวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ความรู้การได้ผลฟรีไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ผมด้วยกันนะครับผมและใครใช้วิธีไหนบอกผมด้วยนะ คุณผู้ชมบอกผมได้นะว่าเฮ้ยผมใช้วิธีนี้อยู่อะไรประมาณนี้เนาะกันเนาะจะได้ข้อมูลให้เพื่อนๆนั่นเอง FC
ใช่
ขอบคุณมากเลยนะครับผมใคร FC ผมก็ทักทายกันได้นะครับถ้าเกิดผมทำคลิปนั่นเองเอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับผม KINGNONKD ตัวจี๊ดตัวโปรดขอตัวลากันไปก่อนละกันแล้วก็น้องกันห่ำน้อยด้วยนะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกดแชร์คลิปนี้เยอะๆด้วยเผื่อใครที่ยังไม่เคยแบบเฮ้ยผมเพิ่งมาเล่นใหม่เลยทำไงถึงจะได้ผลฟรีวะพี่อะไรประมาณนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมถ่ายรูปได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายนะครับรักคนดูทุกคนเลย GG บ๊ายบายครับผม
อุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า โหจ่าผมนั่งทำอุปกรณ์อยู่ วันนี้ไม่ได้เสพอย่ามากวนได้ไหมจ่าห้องคนอื่นมีตั้งเยอะแยะ และนี่มันห้องผมอย่ามากวนได้ไหมจ่าผมนั่งทำอุป